أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن حمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يغفر لكم ذنوبكم. ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักและมีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอกำชับขอย้ำเตือนขอสั่งเสียตัวผมเองตลอดจนท่านพี่น้อง ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักทุกๆคน ให้พวกเราทุกๆคน จงยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการตออัตด้วยการเชื่อฟัง ในสิ่งที่เป็นพระบัญชาใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่เป็นพระบัญชาใช้ จากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในขณะเดียวกันขอสั่งเสียกับตัวผมเองและท่านพี่น้อง ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งให้พวกเราทุกๆคนจงพยายาม ออกห่างจากสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ทรงห้ามปรามกับเรา เพื่อวันที่เรากลับไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เราจะได้เป็นบุคคลที่ได้ประสบความสำเร็จได้รับสวนสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการตอบแทน ท่านพี่น้องที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ สิ่งที่อยากจะพูดคุยกับท่านพี่น้องในคุตุบะห์วันศุกร์นี้เพื่อเป็นการเน้นย้ำกับตัวผมเองและก็ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆคน นั่นก็คือเราทุกๆคนนั้นก็จะต้องพยายาม ทำให้หัวใจของเรานั้นมีความรักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เราทุกๆคนนั้นจะต้องพยายามทำให้หัวใจของเรานั้นมันมีความรักในศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ผ่านท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงอยู่ณปัจจุบันนี้เรา ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรารักในตัวท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรารักในอัลอิสลามศาสนาที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะที่เรารักมันเป็นหนทางเดียว นะครับที่จะนำพาตัวเรานั้นพบกับความผาสุกทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ แต่มันก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เรานั้นจะต้องเอามาเติมเต็มในหัวใจของเราเพื่อเป็นการบ่งบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราเนี่ยเป็นบ่าวของอัลลอฮ์แล้วเรายิ่งจะต้องเพิ่มความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้นไปกว่าเดิม ถามว่าทำไมเราถึงต้องรักอัลลอฮ์ทำไมเราถึงต้องรักอัลอิสลามทำไมเราถึงต้องรักท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นแนวทางเป็นแนวทางแนวทางเดียวที่จะทำให้เรานั้นพบกับความสงบสุขทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ท่านพี่น้องที่รักครับ ในคุตุบะห์วันวันศุกร์นี้อยากจะนำประเด็นสักสามประเด็นนะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยให้กับท่านพี่น้องเพื่อให้หัวใจของพวกเราทุกๆคนมีความรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มขึ้น บรรดานักวิชาการนะท่านพี่น้องเขาได้ประมวลแล้วก็ได้เขียนเอาไว้ ผมก็ได้พยายามที่จะ นำมาย่อบางส่วนเพื่อจะเป็นการรวบรัดให้ท่านพี่น้องได้นำเอาไปปฏิบัติได้เลยในคุตุบะห์วันศุกร์นี้ สิ่งที่กำลังจะบอกท่านพี่น้องคือสาเหตุที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีความรัก ที่ดีมากยิ่งขึ้นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากที่ว่าก่อนหน้าเนี่ยเรามีความรักกันอยู่แล้วในตัวอัลลอฮ์มีความรักอยู่แล้วในตัวท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความรักอยู่แล้วในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็ยิ่งต้องเพิ่มพูนเพิ่มเพิ่มพูนให้มากไปกว่าเดิมอีกเพราะถามว่าทำไมถึงต้องเพิ่มพูน เพราะเราคงไม่ปฏิเสธนะครับมันมีสิ่งต่างๆมากมายหลายอย่างที่จะมาคอยชักจูงชักลากให้ความรักที่เรามีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันพร่องลง มันหายลง มันจางลง วันนี้เรามาเติมเต็มกันในสิ่งที่อัลอิสลามได้สอนบอกกับเรา บรรดานักวิชาการได้บอกกับเรานะครับว่าสาเหตุนะครับที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นมีความรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้น มากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมหนึ่งในนั้นที่เป็นข้อที่มีความสำคัญกับพวกเราทุกๆคนแล้วพวกเราทุกๆคนก็ยึดถือแล้วก็ปฏิบัติกันมาก่อนหน้านี้ก็นั่นก็คือเรื่องของการปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่นี้ก็คือจะต้อง ปฏิบัติตามสิ่งที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนสั่งกำชับสั่งใช้ กำชับสั่งใช้กับเราในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องซุนนะห์ของเกาลียะห์คำพูดไม่ว่าจะเป็นซุนนะห์ในเรื่องของฟิอลียะห์การกระทำของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซุนนะห์ตักรีรียะห์การยอมรับของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องเราต้องปฏิบัติให้มันสุดกำลังความสามารถของเรา ความสามารถของเราได้มีความสามารถขนาดไหนต้องทำให้สุดต้องทำให้มาก ที่ต้องทำให้สุดและต้องทำให้มากเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าตัวเรานั้นเนี่ยรักอัลลอฮ์ตัวเรานั้นรักในพฤติกรรมตัวเรานั้นรักในคำสั่งใช้จากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะถ้าเกิดว่าเราจะพิจารณาดูนะครับในตัวของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงคัดสรรเลือกเฟ้นให้เป็นรอซูลของพระองค์ และนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราที่ได้นำวะฮีมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสู่พวกเราท่านพี่น้องนบีไม่ได้พูดด้วยกับอารมณ์ของท่านแต่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาบอก กับพวกเราคือสิ่งที่เป็นวะฮยูมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นในทุกเรื่อง สุนนะห์เกาลียะห์ฟิอลียะห์ตักรีรียะห์หรือซิฟะห์คุณลักษณะของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องทำให้ได้ทุกเรื่อง ถ้าเราทำให้ได้ทุกเรื่องนั้นแสดงว่าในหัวใจของเรานะรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่จะรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องที่รักครับด่านแรกเลยที่จะบอกว่าเขารักอัลลอฮ์มากน้อยขนาดไหนเต็มสิบหรือเปล่าเต็มร้อยหรือเปล่าท่านพี่น้องไปดูพฤติกรรมการกระทำของเขามันสามารถที่จะบอกได้ว่าเรารักอัลลอฮ์มากน้อยขนาดไหน หนึ่งในการที่จะบอกบอกว่าเรารักอัลลอฮ์มากที่สุดคือการปฏิบัติตามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่นบีสอนสั่งสั่งใช้กับเราและในขณะเดียวกันท่านพี่น้องที่รักครับวัลบุอดุอานิซซุนูบ วัลมะอาซีวะมานะฮาอันฮุ และสิ่งใดที่นบีห้ามเอาไว้ สิ่งใดที่นบีห้ามเอาไว้ แน่นอนที่สุดเราคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเราเราเนี่ยท่านพี่น้องต้องพยายามออกห่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะออกห่างได้ เอาแหละบางส่วนบางช่วงบางชีวิตบางเวลาเราอาจจะเผลอไผลเราอาจจะหลงหลงตัวเราอาจจะลืมตัวไปบ้างในการทำที่ สิ่งที่บางเรื่องที่อาจจะขัดต่อหลักคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ท่านพี่น้องกลับเนื้อกลับตัวอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรายังสามารถที่จะกระทำได้ถามว่าทำไมเราถึงสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในณปัจจุบันคำตอบคือเพราะว่าเรายังมีโอกาสอยู่ เรายังมีชีวิตอยู่ อะไรก็แล้วแต่ท่านพี่น้องลองพิจารณาดูนะครับว่าส่วนหนึ่งส่วนใดในตัวของเราเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งมันมีสิ่งดังแต่สิ่งใดที่ค้านกับคำสอนของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามละทิ้ง ไปทีละเรื่องไปทีละเรื่องไปทีละเรื่องแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยผลักดันให้เรานั้นเจอหนทางที่เที่ยงตรงเจอหนทางที่ดีงาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์อายะห์ต้นนี้ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ในซูเราะห์ อาลอิมรอนอายะห์ที่สามสิบเอ็ดเอาเราได้ยินกันมานานละ กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนียุฮบิบกุมุลลอฮ์ มุฮัมมัดเอ๋ยจงไปป่าวประกาศบอกกับประชาชาติประชาชนของท่านว่าอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ถ้ารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องเงื่อนไขไม่ได้มีเยอะเลยนะครับ เงื่อนไขไม่ได้มีเยอะเลย ถ้าเราบอกว่าเรารักอัลลอฮ์ เรารักอัลลอฮ์ถ้าหากว่าเรารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องเงื่อนไขมีอยู่ข้อเดียวฟัตตะบิอูนี ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังดูเหมือนจะยาก มันไม่ยากนะครับแค่เราเอาหัวใจของเราแค่เราเอานัฟซูของเราแค่เราเอาพฤติกรรมการกระทำของเรา เดินตามในสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แค่นี้เราก็รักอัลลอฮ์แล้ว แค่นี้เราก็เป็นบุคคลที่รักอัลลอฮ์แล้วแล้วบุคคลที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านพี่น้องคิดต่อไปว่ายูฮะบิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะรักคนคนนั้นด้วย อัลลอฮ์ก็จะรักคนคนนั้นด้วย แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักใครคนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ท่านพี่น้องลองคิดดูสิ่งที่จะได้รับหลังจากนั้นคืออะไรต้นตอหนึ่งให้ปฏิบัติตามนบีปฏิบัติตามนบีแล้วเราจะรักอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะรักเราแล้วบุคคลที่อัลลอฮ์รักท่านพี่น้องที่รักครับความผิดที่มันติดอยู่ในตัวของเราทุกๆคน ไม่ว่าจะมากจะน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่อัลลอฮ์บอกกับเรายักฟิรละกุมซุนูบะกุมอัลลอฮ์ลบล้างให้ ในอดีตการที่ผ่านมาเราอาจจะทำสิ่งบางอย่างที่ค้านต่อหลักคำสอนของนบีไปก็หลายเรื่อง แต่ท่านพี่น้องจงมั่นใจเถอะครับถ้าวันนี้เราหันกลับมาสู่แนวทางของอัลอิสลามแนวทางของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ลบล้างความผิดให้ อัลลอฮ์ลบล้างความผิดให้เพราะถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งต่างๆแบบนี้ท่านพี่น้องที่รักครับมันไม่ได้หมายความว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราอย่างเดียวเราก็รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มขึ้นด้วยอัลลอฮ์ก็รักเราเพิ่มขึ้นด้วยเราก็รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มขึ้นมากด้วย สิ่งต่างๆที่ผมได้นำเรียนกับท่านพี่น้องไปณขณะนี้เนี่ยท่านพี่น้อง ผมอยากจะให้ท่านพี่น้องนะครับได้พยายามตรวจสอบแล้วก็พิจารณาดูความรักในตัวของเราที่มีต่ออัลลอฮ์หนึ่งในข้อนั้นที่บอกท่านพี่น้องไปปฏิบัติตามนบีตัวของเรานี่แหละท่านพี่น้องที่จะเป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮ์เห็นว่า คนนี้บ่าวคนนี้รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเหลือเกิน ด้วยการอะไรครับด้วยการอิตบะอัสซุนนะห์ ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะครับว่าการที่เราจะการที่เราจะทำให้หัวใจเพิ่มพูนในความรักที่มีอยู่ในตัวเราต่ออัลลอฮ์มากขึ้นท่านพี่น้องข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยมันต้องมีเลยไม่มีไม่ได้ต้องมุดาวะมะอะลาตออะติลลาห์วัลอิบาดาต มุดาวะมะคืออะไรครับมุดาวะมะก็คือทำให้มันคงเส้นคงวา ปฏิบัติในแนวทางของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มันคงเส้นคงวา เราจะเป็นบุคคลที่วันนี้ เวลาเราไปอยู่กลุ่มชนหนึ่งที่ไม่ใช่ซุนนะห์เราก็ทิ้งซุนนะห์เวลาเราไปอยู่กับกลุ่มชนที่เป็นซุนนะห์เราก็ปฏิบัติซุนนะห์เพราะฉะนั้นเรื่องการมุดาวามะเนี่ย การอะไรครับการปฏิบัติให้มันคงเส้นคงวาให้มันเป็นกิจจลักษณะอยู่ทุกวี่ทุกวันไม่ว่าเราจะไปอยู่สังคมใดไม่ว่าเราจะสังคมจะเป็นอย่างไรเราก็ยังยืนยันยืนหยัดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ว่าวันเวลามันจะผ่านไปเราก็ยังคงทำเหมือนเดิมในการต่ออะห์การภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าพี่น้องง่ายๆเลยครับเวลาเราไปละหมาดญะนาซะห์ ญะนาซะห์กับคนที่เรารู้จักซึ่งคนที่เรารู้จักเนี่ยท่านพี่น้องเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้วเราไปละหมาด เราไปละหมาดญะนาซะห์ ในมัสยิดหรือในสุเหร่าก็แล้วแต่ที่ทำอาจจะไม่เหมือนเราท่านพี่น้อง ผมอยากจะบอกให้ท่านพี่น้องว่าให้เราคงเส้นคงวาเอาไว้ อะไรที่เราเข้าใจว่ามันเป็นซุนนะห์ ต้องปฏิบัติให้มั่นคงถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่ในกลุ่มชนนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่กับคนที่เป็นหมู่มากที่เขาทำสิ่งที่เป็นอุตริกรรมในเรื่องของศาสนาก็ต้องมุดาวะมาเอาไว้ ต้องให้มั่นคงเอาไว้ ถ้าเกิดว่ามั่นคงตรงนี้แล้วท่านพี่น้องที่รักครับมันเป็นการบ่งบอกว่าในใจของเราเนี่ยเรารักอัลลอฮ์เราไม่ได้แคร์เลยในสายตาคนเขาจะว่าเรายังไงดูเสียไอ้คนพวกนี้นี่ ดูเสียคนพวกนี้ไม่ดุอาหลังจากหลังจากที่ละหมาดญะนาซะห์เสร็จเรียบร้อยเขาดุอากันเขายกมือกันลั่นโครมโครมสุเราเลยอ่านฟาติดาอ่านฟาติฮะห์ลั่นโครมเลยไอ้พวกนี้เดินออก สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องเราต้องยืนหยัดให้มั่นคงนะครับเราต้อง อะไรล่ะทำให้มันเป็น เป็นเป็นรูปลักษณ์หรือเป็นเครื่องหมายที่ทำให้สังคมได้เห็นว่าการกระทำแบบนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทรงรักเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องเคยได้ยินหะดีษต้นนี้ ที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอันนะอะฮับอันนะอะฮับบันอามาลิอิลัลลอฮ์ การงานที่เราทำไปแล้วการงานอะไรที่เราทำไปแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่รักยิ่งนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออะไร อะดวะมุฮาวะอินกอลละ อะดวะมุฮาวะอินกอลละ ทำอยู่เป็นประจำทำอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นการทำอยู่เป็นประจำโดยการทำสิ่งที่เล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะมองว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ยิ่งใหญ่แต่ผมกำลังจะบอกกับท่านพี่น้องว่าการทำอยู่เป็นประจำเนี่ยบรรดานักวิชาการได้บอกว่ามาอิสตามัรระ การทำอยู่เป็นประจำก็คือทำอยู่เป็นประจำถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยก็แล้วแต่เราจะไปอยู่กลุ่มชนไหนเราก็ทำ เราจะไปอยู่กลุ่มชนซุนนะห์เราก็ทำเราจะไปอยู่กับกลุ่มชนที่ไม่ซุนนะห์เราก็ทำเราไม่ได้สนใจอะไรเพราะที่เราสนใจคือเราสนใจที่ว่าอัลลอฮ์จะรักเราไหมเราสนใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักในตัวของเราที่เรามีต่ออัลลอฮ์เนี่ย มันมากขึ้นไหม มันมากขึ้นไหมคงเส้นคงวา ท่านพี่น้องการคงเส้นคงวาในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเหตุทำให้ความรักที่อยู่ในหัวใจของเรานั้นเพิ่มพูนขึ้น ประการต่อมาประการสุดท้ายท่านพี่น้องที่รักครับ สิ่งที่อยากจะบอกให้กับท่านพี่น้องคืออะไร เพราะทุกวันนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะมากวักเรา มาเชิญชวนเรา มาล่อเรา มาดึงเรา ให้เสียเวลาไปกับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งในนั้นที่พูดที่กำลังจะบอกท่านพี่น้องคืออินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก ไลน์ ติ๊กต็อก สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องที่รักครับเป็นตัวที่ทำมาทำลายความรักที่มีในตัวเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดานักบรรดานักวิชาการได้รวบรวมมาไว้แล้วก็บอกกับเราว่าอย่าเด็ดขาดเลยถ้าเรามีพฤติกรรมการกระทำแบบนี้แสดงว่าอะไรความรักที่มีในอยู่ในหัวใจของเราที่มีต่ออัลลอฮ์เริ่มอะไรละเริ่มถอยหลังลงคลองละถอยหลังทีละก้าวถอยหลังทีละก้าวถอยหลังทีละก้าวคืออะไร การที่เราไปหมกมุ่น หมกมุ่นอยู่กับอะไรที่บรรดานักวิชาการบอกว่าอาดามุลอินชิกาลีบิอัยยัตตะบิอัลอัคบารินนาส วันนี้เราท่านพี่น้องสิ่งที่จะทำให้หัวใจของเราเพิ่มพูนความดีสิ่งที่จะทำให้หัวใจของเราเพิ่มพูนความรักที่มีต่ออัลลอฮ์คือไม่เข้าไปยุ่ง ไม่เข้าไปสอด ไม่เข้าไปวุ่นวาย แล้วก็ไปอะไรครับ ไปตามข่าวต่างๆของบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่เขามีอะไรอ่ะ ที่เขามีข่าวข่าวเกิดขึ้น บางทีเขามีอะไรเขามีอะไรเขาจะไปไหนเขาก็โพสต์ลงบนเฟซ อย่าไปสนใจสิ่งต่างๆเหล่านี้มากนัก ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะไปอะไรครับวะมาอะกะลูวะมาชะริบูวะมาฟะลูไม่ต้องไปยุ่งครับเขาจะไปกินอะไรกับใคร เขาจะไปครอบครัวเขาจะไปกินที่ไหนเขาจะไปเที่ยวที่ไรเขาจะไปทำอะไรเนี่ยอาดามุลอิชิกอนอย่าไปหมกมุ่นหรืออย่าไปยุ่งกับเขา เพราะไอ้การที่เราไปยุ่งกับเขามากๆนะท่านพี่น้องที่รักครับมันจะทำให้หัวใจของเราเนี่ยจากที่ว่ารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันถอยลง มันลดลง นี่บรรดานักวิชาการถึงได้เตือนกับกับเราไว้ วัตตะดัคุลุฟีอุมูริฮิมอัลคอซอและที่สำคัญที่สุดอย่าไปสอด อย่าไปสอดอย่าไปอย่าอะไรไป ไปอะไรไปยุ่งในกิจการในเรื่องของเขาที่มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย แต่ในสังคมมุสลิมของเราณปัจจุบันนะท่านพี่น้อง ทุกวันนี้เราสนใจหมดเลย ว่าไอ้คนที่เรารู้จักคนนั้นเขาไปทำอะไรตรงไหนเขาไปจังหวัดอะไร เขาไปกินอยู่กับใคร นะมันมีผัวกี่คนมีเมียกี่คนมีลูกกี่คนเราเข้าไปยุ่งเรื่องแบบนี้จนเป็นเหตุ จนเป็นเหตุนะครับเพราะในสังคมมุสลิมของเราปัจจุบันเราชอบเข้าไปสอดไปอะไรไปยุ่งกับเรื่องแบบนี้มันจึงเป็นเหตุทำให้ความรักที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันลดน้อยถอยลงเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เคารพรักทุกท่านครับสิ่งที่ผมได้เตือนได้บอกกับท่านพี่น้องไปในคุตบะห์วันศุกร์นี้หวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยคอยตรวจสอบตัวของเราเองนะครับคอยตรวจสอบตัวของเราเองเพราะ ท่านพี่น้อง เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ย ท่านพี่น้องต้องอย่าลืมนะครับต้องท่านพี่น้องต้องอย่าลืมนะครับว่าอัลลอฮ์สร้างเรามาทำไม ท่านพี่น้องต้องอย่าลืมนะครับว่าอัลลอฮ์สร้างเรามาทำไม สร้างเรามาให้อิบาดะห์ แล้วการอิบาดะห์ของเราเนี่ยเราก็จะต้องพิถีพิถันในทุกๆการดำเนินชีวิตของเราว่าเราจะทำยังไงอ่ะให้อัลลอฮ์รักมากที่สุด เราจะทำยังไงให้อัลลอฮ์รักเราเพิ่มขึ้นมากที่สุดเราจะทำยังไงให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเรามากที่สุดเพราะบ้านของเรา มันไม่ใช่ดุนยา มันไม่ได้อยู่โลกนี้เพราะฉะนั้นให้ท่านพี่น้องได้พิจารณานะครับตรวจสอบตัวของเราเองว่าในการดำเนินชีวิตของเราณปัจจุบันนี้ นะครับเรามีอะไรบ้างที่เป็นการเติมเต็ม ในหัวใจของเราและอะไรบ้างที่เราทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเห็นว่า เราเนี่ยเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเราทุกๆคนเป็นบ่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักแล้วก็เป็นบ่าวที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการที่เรารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้อง ในวันอาคิเราะห์เรามีรางวัล เรามีรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแก่ผู้ที่รักพระองค์ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วก็ บทเรียน อะกูลุกอลีฮาซา วัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม